ค่ะ
สวัสดีครับ ตามที่ช่วงเช้าของวันนี้นะครับ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้มีการยิงอาวุธที่ยิงมาจากฝ่ายกัมพูชานะครับ เข้ามายังพื้นที่อธิปไตยของไทยที่บริเวณช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย ซึ่งกองทัพภาคที่สองได้ออกมาชี้แจงในเบื้องต้นแล้ว ไทยขอประณามเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งสะท้อนถึงการขาดความรับผิดชอบของกัมพูชา ในการปฏิบัติตามถ้อยแถลงหรือ Joint Statement ที่ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามร่วมกันในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา หรือ General Border Committee จี บี ซี สมัยพิเศษ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขอเรียนว่าฝ่ายไทยได้ใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างเต็มที่ และไม่ได้ตอบโต้การใช้อาวุธดังกล่าวของกัมพูชา โดยได้ติดต่อไปยังฝ่ายกัมพูชาโดยทันที เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งได้รับการแจ้งในเบื้องต้นว่าเป็นอุบัติเหตุ อย่างไรก็ดี ไทยขอเรียกร้องให้กัมพูชาเคารพ และปฏิบัติตามถ้อยแถลงร่วมอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก ไทยจะมีหนังสือประท้วงเหตุการณ์นี้ไปยังกัมพูชาอย่างเป็นทางการครับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ติดต่อไปยังรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาแล้ว เพื่อเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาแสดงความรับผิดชอบ และขอโทษต่อเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ สะท้อนให้เห็นถึงการขาดความพร้อมของฝ่ายกัมพูชา ในการยึดมั่นและปฏิบัติตามถ้อยแถลงร่วม ซึ่งถึงแม้จะผ่านช่วงเวลาของการหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงมาแล้วก็ตาม สถานการณ์ยังคงเปราะบางครับ ดังนั้นความจริงใจและความมุ่งมั่นในการปฏิบัติตามถ้อยแถลง จึงเป็นพื้นฐานสำคัญยิ่งในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน